สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูปิ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่ในสัปดาห์วิชาดนตรีค่ะค่ะสืบเนื่องจากวิชาดนตรีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนกันในเรื่องดนตรีกับการดำเนินชีวิตในท้องถิ่นกันไปนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าดนตรีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในท้องถิ่นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นค่ะในเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม เรื่องที่เราจะต้องเรียนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่นนะคะ สอง นะคะก็คือประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นและ สาม นะคะก็คือแนวทางการอนุรักษ์ดนตรีในท้องถิ่นค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าดนตรีในท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร มีแนวทางการอนุรักษ์อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นประกอบไปด้วย สาม เรื่องย่อยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่น สอง ประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่น และ สาม แนวทางการอนุรักษ์ดนตรีในท้องถิ่นค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่นกันค่ะ ความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่น ดนตรีนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญต่อท้องถิ่น ในการปรุงแต่งชีวิตให้มีความสุข ผ่อนคลายความโศกเศร้า ประกอบกิจกรรมทางประเพณี และพิธีกรรมให้เกิดความสมบูรณ์ และยังแสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่นนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นกันบ้างดีกว่าค่ะ
ประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่น ประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประโยชน์ด้านการศึกษา สอง ประโยชน์ด้านร่างกาย สาม ประโยชน์ด้านสังคม สี่ ประโยชน์ด้านจิตใจ และ ห้า ประโยชน์ในด้านกีฬาค่ะ หนึ่ง ด้านการศึกษา ในการเรียนการสอนได้นำดนตรีมาใช้เป็นสื่อให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ เกิดความสนุกสนาน พัฒนาสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ดนตรียังช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีนาฏศิลป์และขับร้องอีกด้วยค่ะ สอง ประโยชน์ในด้านร่างกาย ดนตรีมีผลต่อสุขภาพร่างกายของคนเรา ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยต่างๆ และยังลดหรือบรรเทาความเจ็บปวดของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ สาม ประโยชน์ในด้านสังคม ดนตรีช่วยให้เราเกิดความรักความสามัคคี มีความยึดมั่น เคารพเทิดทูนในสถาบันของตนเอง เป็นเครื่องบำรุงจิตใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี และยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันอีกด้วยค่ะ สี่ ด้านจิตใจ ดนตรีมีผลอย่างมากต่อจิตใจของคนเรา ช่วยให้เราเปลี่ยนจากนิสัยที่ก้าวร้าวเป็นอ่อนโยนลงได้ ทำให้เรามีสติ มีสมาธิมากขึ้น ช่วยจรรโลงใจ ส่งเสริมสุขภาพจิต และช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ ห้า ประโยชน์ในด้านกีฬา ดนตรีได้ถูกนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของการเล่นกีฬาต่างๆ เพราะทำให้เกิดความครึกครื้น สนุกสนาน สร้างความฮึกเหิมในการแข่งขัน สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทีม และช่วยให้ผู้เล่นมีกำลังใจในการแข่งขันมากขึ้นค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าดนตรีเนี่ยมีประโยชน์กับมนุษย์เราเป็นอย่างมากนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าดนตรีในท้องถิ่นเนี่ยจะมีแนวทางการอนุรักษ์อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สาม แนวทางการอนุรักษ์ดนตรีในท้องถิ่น หนึ่ง ศึกษาประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของมรดกวัฒนธรรมทางดนตรี เพื่อให้รู้จริง รู้แจ้ง และเข้าใจดนตรีอย่างถ่องแท้ สอง ฟังและเผยแพร่โดยพยายามหมั่นรับฟังดนตรีบ่อยๆ ชักนำและส่งเสริมให้บุคคลอื่นฟังดนตรีของท้องถิ่นไทย สาม รับรู้สาระความรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมด้วยใจที่เปิดกว้าง มีทัศนคติที่ดี สี่ ฝึกหัดเล่นดนตรีและขับร้อง นับเป็นวิธีการที่เข้าถึงดนตรี และนำไปสู่การอนุรักษ์ดนตรีในท้องถิ่นได้ เรามาสรุปเนื้อหาเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นกันดีกว่าค่ะ ความสำคัญของดนตรีในท้องถิ่น ดนตรีนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญต่อท้องถิ่นในการปรุงแต่งชีวิตให้มีความสุข ผ่อนคลายความโศกเศร้า ประกอบกิจกรรมทางประเพณี และพิธีกรรมให้เกิดความสมบูรณ์ และแสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นค่ะ ประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่น หนึ่ง ประโยชน์ด้านการศึกษา ดนตรีเป็นสื่อให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ทำให้เกิดความสนุกสนาน พัฒนาสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น สอง ประโยชน์ทางด้านร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยต่างๆ สาม ด้านสังคม ดนตรีช่วยให้เราเกิดความรัก ความสามัคคี มีความยึดมั่น เคารพเทิดทูนในสถาบันของตนเอง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน สี่ ด้านจิตใจ ดนตรีช่วยให้เปลี่ยนจากนิสัยก้าวร้าวเป็นอ่อนโยนลงได้ ช่วยให้มีสติ มีสมาธิ ส่งเสริมสุขภาพจิต และยกระดับจิตใจค่ะ ห้า ประโยชน์ด้านกีฬา ดนตรีสร้างความฮึกเหิมในการแข่งขัน สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทีม และช่วยให้ผู้เล่นมีกำลังใจในการแข่งขันค่ะ แนวทางการอนุรักษ์ดนตรีในท้องถิ่น หนึ่ง ศึกษาประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของมรดกวัฒนธรรมทางดนตรี เพื่อให้เข้าใจดนตรีอย่างถ่องแท้ สอง ฟังและเผยแพร่โดยพยายามหมั่นรับฟังดนตรีบ่อยๆ ชักนำและส่งเสริมให้บุคคลอื่นฟังดนตรีของท้องถิ่นไทย สาม รับรู้สาระความรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมด้วยใจที่เปิดกว้าง มีทัศนคติที่ดี สี่ การฝึกหัดเล่นดนตรีและขับร้องเพลง
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้นนะคะ แต่เราจะไม่ได้ทำใบงานเหมือนเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของดนตรีในท้องถิ่นผ่านทาง Google Form นะคะ โดยคุณครูนะคะจะส่งใบความรู้นะคะ และลิงก์การทำแบบทดสอบไปให้นักเรียนผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนใบความรู้และทำแบบทดสอบให้กับคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ